ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับ ถ้าเป็นใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับ เราเรียนในเรื่องของการ undo แล้วก็การ redo การ undo ก็คือการย้อนกลับไปหนึ่ง step นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดไป เราไม่จำเป็นต้องลบด้วยการ delete เสมอไปนะครับ เพราะในโปรแกรม Illustrator สามารถ undo หรือว่าย้อนกลับได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าสี่เหลี่ยมที่ผมสร้างขึ้นมานะครับจาก rectangle tool ผมดึงจุดไปตรงนี้นะครับ ผมดึงสักสามครั้ง แล้วผมไม่ชอบใจ ผมอยากได้สี่เหลี่ยมของผมกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราลบและสร้างใหม่นะครับ ก็จะเป็นการเสียเวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการ undo มีไว้สำหรับการทำงานแบบนี้ วิธีการใช้งาน undo นะครับ ให้เราไปที่เมนู edit แล้วกด undo นะครับ ไหมเราทำไป สาม ครั้ง เราก็ undo กลับมา สาม ครั้งนะครับ มันก็จะเหมือนเดิม แต่ว่าข้อเสียของการ undo ด้วยการไปที่เมนูด้านบนนะค่อนข้างเสียเวลา เพราะฉะนั้นเราจะใช้คีย์ลัดในการ undo นะครับ การ undo ใน Illustrator เราใช้ Ctrl กับ Z นะครับ ในเวอร์ชัน Mac ก็จะเป็น Command กับ Z นะครับ อันนี้ก็จบเรื่องของการ undo ผมอธิบายเพิ่มเติมหน่อยละกัน การ undo สามารถ undo ได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าเราจะลาก จะ move จะเปลี่ยนสี เราสามารถ undo ทุกอย่างของมันได้ ในทางตรงกันข้ามนะครับคำสั่งที่ตรงข้ามกับการ undo ก็คือการ redo สมมุติว่าเราลากไปเหมือนเดิมสาม step ลากจุดไปสาม step นะ ด้วย direct selection tool ที่ผมสอนไปในบทเรียนก่อนๆ เดี๋ยวผมต้อง undo สักครั้งหนึ่งก่อนนะ พอเรา undo สักครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะย้อนการกระทำของเราหนึ่งครั้ง Redo จะตรงข้ามกันครับ Redo ก็คือจะ forward การกระทำของเราเดินหน้าไปหนึ่งครั้ง แต่ว่าการกระทำนั้นต้องเคยเกิดขึ้นแล้วนะ งงไหมอาจจะงงนิดนึงนะ เออ มันตรงข้ามกันอะเราย้อนกลับด้วย undo เราเราเอะใจว่า เอ้ย เมื่อกี้มันถูกแล้ว เรา redo กลับไปนะครับคำสั่ง redo ผมใช้แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยแหละ ผมจะใช้แค่ undo อย่างเดียว แต่ว่าอยากให้จำไว้ทั้งสองตัวว่ามันมีหน้าที่ยังไงนะสำหรับ redo นะครับ ก็จะอยู่ด้านล่าง undo ตัวนี้นะครับสำหรับเวอร์ชันที่ผมใช้ใน Mac ใน Mac ก็จะเป็น Shift Command Z นะครับ อืม เป็น Shift Command Z นะ ในตัวในตัว Windows น่าจะเป็น Control Shift กับ Z นะครับ วิธีการดูว่ามันมีคีย์ลัดอะไรนะครับ ให้เรามาที่ Edit เนาะแล้วข้างหลังของมันจะเป็นคีย์ลัดของคำสั่งนั้นนะ โอเค ก็ ในบทเรียนนี้นะครับ ก็อาจจะสั้นนิดนึง แต่ว่าอยากอธิบาย สอง ตัวนี้ให้ชัดเจน เพราะว่าการใช้งานทั้ง สอง ตัวนี้ใน หนึ่ง นาทีอ่ะผมใช้งานแบบเออเป็น สิบ รอบเลยอ่ะ งานใหญ่ๆอย่างเงี้ยแบบเออเอาดีไม่เอาดีอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ Ctrl Z กับ Ctrl Shift Z ในการ Undo Redo เพื่อช่วยในการทำงานของเราให้ง่ายมากขึ้นนะ อันนี้อยากให้จำคีย์ลัดหรือว่า short key ของมันนะครับสำหรับการทำงาน